ความผิดพลาดล้วนทำให้คุณเจ็บปวด เหตุผลที่คนทั่วไปมักจะคิดมากเกินไป ก็เพราะว่ากลัวความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้น บางคนกลัวมากเกินไป จนแม้แต่การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ก็ใช้เวลาไตร่ตรองนานเป็นเดือน แต่คนที่ประสบความสำเร็จมักเก่งในการบริหารความเจ็บปวดครับ ตัวผมเองก็พยายามฝึกบริหารความเจ็บปวดอยู่เช่นกัน หนึ่งในเทคนิคที่ผมชอบใช้ที่สุดก็คือ หาโอกาสเจอความเจ็บปวดบ่อยๆครับ เจ็บปวดย้ำๆ อะไรที่มันเจ็บซ้ำมันไปเลย คนเราเนี่ยพอเจ็บปวดเรื่องเดิมๆซ้ำๆ สุดท้ายมันก็จะชินชาไปเอง สมัยที่ผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมครับ ผมเป็นคนที่กลัวการพูดในที่สาธารณะมาก แค่มีคนฟัง 5-10 คน ผมก็กลัวจนมือไม้สั่นขาสั่นเหงื่อแตกไปหมด ดังนั้นครับ ในทุกๆ ครั้งที่มีโอกาส ผมจะหาวิธีพาตัวเองไปพูดต่อหน้าคนให้ได้ ในทุกๆ เช้าครับ ผมจึงไปรับหน้าที่พูดหน้าเสาธง หลัง